ชายคนหนึ่งครับเข้ามาขโมยเงิน เขาบอกขโมยไป140 บาทเองนะครับแล้วก็หลบหนีไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย 3ของเมื่อวานนี้ครับ แล้วในเวลาต่อมาเนี่ยครับทราบตัวคนก่อเหตุนะครับนะเขากลับมาที่วัดนะครับ เหมือนกับสำนึกผิดอ่ะ
ค่ะ
มาสารภาพเลยมาพนมมือไหว้ขอโทษเลยนะครับ
ค่ะ
กับพระที่วัดนะครับ เขาบอกตนเองมีอาชีพขี่ไรเดอร์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานนะส่วนภรรยาก็ขายของแต่ก็ขายไม่ดีมีลูก2คนเป็นลูกสาวอายุ2ขวบแล้วก็ลูกชายอายุ4ขวบอีกคนนึง
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ เรียกว่าเศรษฐกิจไม่ดี
แล้ววัยกำลังกินทั้งคู่2 ขวบ 4 ขวบอะ
ไม่มีเงินนะก็เขาบอกไม่มีเงินกระทั่งว่าจะซื้อนมให้ลูกนะครับปกติก็ขับไรเดอร์นะก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะครับวันเกิดเหตุเนี่ยตั้งใจจะมากราบขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นต้นผ้าป่าเนี่ยก็นึกอยากจะได้เงินไปซื้อนมให้ลูกครับบอกกล่าวด้วยนะบอกกล่าวพนมมือขอยืมเงินกับหลวงพ่อในใจด้วยนะก่อนจะดึงออกไปนะแล้วก็สัญญากับตัวเองเอาสัญญากับตัวเองนะว่าจะเอาเงิน140
โอ้
บาทเนี่ยมาคืนในภายหลังครับ